วันนี้มาตอบคอมเมนต์พี่น้อง เอฟ ซี ที่ถามเข้ามาเกี่ยวกับการไปทำเครื่องมาแล้วเกิดอาการควันไหล ควันไหลไม่หยุดน้ำมันเครื่องไหลออกท่อไอเสียนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะ ซึ่งจากคลิปที่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่ก็คือรถที่ไปทำการคว้านเชื้อสูบมา ถ้าหากว่าเราไปคว้านเชื้อสูบมาแล้วผลปรากฏว่าแหวนกับกระบอกสูบนะครับ แหวนกับกระบอกสูบไม่สนิทกัน มีแสงลอดในลักษณะอย่างที่ทุกท่านได้เห็นแบบนี้ แน่นอนครับ มีอาการควันไหล กินน้ำมันเครื่องอย่างแน่นอนเลยนะครับ และก็บอกไว้เลยว่ารันอินไม่หายนะครับ เพราะว่าแสงมันลอดเยอะมันกวาดน้ำมันเครื่องลงไปไม่หมดทำให้น้ำมันเครื่องเล็ดลอดขึ้นห้องเผาไหม้นะครับแบบนี้รับรองว่าควันไหล ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าประกอบครับ ให้ตีกลับไปเคลม ให้เขาทำการคว้านเชื้อสูบใหม่หรือว่าขัดใหม่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาละนะครับในคลิปนี้ก็ตัดภาพมาให้ดูกันชัดๆอย่างนี้เลยก็คือแหวนกับกระบอกสูบมันไม่สนิทกันนะครับอ่า ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าโรงกลึงนะครับจะรับผิดชอบให้เราไหมกับการขัดเชื้อสูบไม่กลมนะครับพี่น้องนะ นี่แหละนะครับปัญหาของรถควันไหลหลังจากทำเครื่องมาครับ